มาเลยครับ
อะไร
โอ้ยหมดแล้วกูหมดสวยแล้วเนี่ย
อยู่ตรงนี้เอง
โอ๊ย
เฮ้ย ยังอีบ้า
อะไรอ่ะ
มึงมานั่งแต่แข้งแต่ขาเลยมึงเนี่ย
ทำไมล่ะพี่
แล้วคนดูนะอยู่ข้างเวทีมันสูงกว่า
อ่ะ
กูเห็นมองไอ้กางเกงลงเกงในน่าเกลียดอีนี่
นี่จะเห็นได้ยังไงก็กูไม่ได้ใส่
เอ้า ที่ผ่านไม่ได้ใส่ทั้งไงน่ะ
อ้าว
มันไม่ใส่ไง
ป้าบอมันก็ไม่ได้ใส่ก็จะเห็นได้ยังไงล่ะ
โอ้ดีนะนี่มึงเนี่ยเนอะ
อย่ามัวพูดเลย
กูไม่รู้จะพูดไงมึงดีลุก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 
จะต้องจัดการกับมาลัยซะก่อน
ดูอีไลด้วยดูอีไล โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวดีจะไปไหนนะโอ้โหหมดแล้วเอามาพาดกินแล้ว
พี่ตามอะไรไปมาลีเองถอยไปก่อน
เดี๋ยว จะถอยได้ยังไงล่ะเห็นผู้หญิงเขาล้มไหมล่ะล้มเนี่ยดูสิให้ท่าขนาดเนี้ย
เองลงเนี่ยเองก็ลุกเอง เองก็ลุกเองสิถ้าพี่จะไปตาม
ลุกไม่ไหวแล้วพี่สิงห์พาย ไม่ไหวแล้วขาข้างซ้ายเนี่ยมันชา
อะไรนะ
ข้างซ้ายเนี่ยขาฉันมันชา
แล้วข้างขวา
กาแฟ
เขาถามจริงเนี่ยถ้าชีวิตจริงผู้หญิงเขามาอ่อยขนาดเนี้ยมึงจะทำไงหยอด
ยืนเฉย
ฮะ
ยืนเฉยก่อน
มึงจะยืนเฉยๆ
สิ
ไปได้ไป
ช่วยฉันหน่อย โอ๊ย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 
โอ้ นี่โอ้โห ออกไปได้ นี่ทำอะไรเนี่ย ถ้าแม่ไม่เห็นจะทำยังไง ฮะ
ไม่เห็นเป็นไรแล้วนี่ก็บอกกับแม่ไปว่าเราเป็นผัวเมียกัน
เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นเราคือพี่น้อง เอ็งถอยนั่น
พี่เดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหนล่ะพี่สิงห์ไพร
ก็มาอะไรอะสิทำเรื่อง
ทำเรื่องอะไร
ก็บอกรักพี่
โอ๊ยอันนั้นไว้ก่อนอันนี้เรื่องเนี้ยสำคัญมาก
มีอะไรอ่ะฮะ
คือว่า เฮ้ยเขินว่ะ เฮ้ยไอ้กำลังใจหน่อยดีวะโอ้
มีอะไรฮะ
คือฉันบอกเลยนะเอาตรงๆนะพี่
มีอะไรหรือเปล่าก็รีบพูดมาพี่จะได้ไปจัดการอะไรต่อ
คือฉันมาลี ชอบพี่ อยากให้พี่ทำผัว
มันง่ายขนาดนั้นใช่เหรอ
มันขนาดนั้นแหละ โอ้โห เหงื่อตกเลย
เฮ้ย นี่ จะคิดแบบนี้เลยเอ็งไปที่อื่นเลย
เดี๋ยวเขาบอกมึงว่าเขามึงจะเอามึงทำผัวนี่มึงยืนนิ่งมึงไม่คิดอะไรเลยเหรอ
ฮะ
กูถามในชีวิตจริงๆเนี่ย
กำลังคิดอยู่
กำลังคิดอยู่
ว่าคิดอยู่ว่าจะอยู่หรือว่าจะไปดี
ไปไหน
ไปบอกแม่
อุ้ยกูตายไว้กรีด เขาจะจับมึงทำผมมึงต้องวิ่งไปบอกแม่มึงให้เนี่ยไอ้ยอด
ไม่ได้
อะไรอะเด็กน้อยเหลือเกินอะ
เออมึงก็บอกไปดิยังไม่พร้อมเมนยังไม่มา
โอ้
อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ผู้ชาย
ไม่รู้แหละ
ไงพี่ไม่ยอมเด็ดขาดเลย
วันนี้ ไม่รู้เป็นไงเป็นกันวันนี้พี่จะมาเป็นผัวฉัน
ไม่ยอม
ต้องยอม
ไม่
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีจะลองดูสิมันจะเป็นไรไป อ่ะ
โอ้โห จะดีนะ
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีจะลองดูสิจะเป็นไรไป อ่ะ
ยายเก๋มาดูลูกแกดิยายเก๋ ลูกแกเป็นอะไรเนี่ย
อก35ละเอว
นี่เดี๋ยวนะ
26 ละอก35แต่ไอยวะก็ไม่เท่าไหร่
โอ้โห
มีถ่อมตัวด้วยนะมึงเนี่ย
ทะลึ่งตึงตัง
หากแม้แล้วไม่ยอมเป็นผัว หากแม้แล้วไม่ยอมเป็นผัวระนาช่วยล้วนหนูจะปั้มกับผู้ชาย
จับมาแล้วไอ้ไปต่อ
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
ชิบหายแล้ว แกเข้าไปสิ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห เล่นไปให้กูหน่อยไม่ได้
ไม่ยอม
อ้าวเฮ้ย โอ้โห
ไอ้วันนอนพอเลย
ให้กูหน่อยนึงก็ไม่ได้
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ